สวัสดีครับน้องๆ ยังจำกันได้ไหมครับ ว่าครั้งที่แล้วน้องๆ ได้รู้จักกับมาตราตัวสะกดไปแล้ว 6 มาตรา คือ มาตราแม่กอกา แม่กง แม่กล แม่เกย แม่เกล และแม่กม แต่ยังเหลืออีก 3 มาตรา คือ มาตราแม่กด แม่กบ และแม่กก เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปดูอีก 3 มาตราที่เหลือเลยนะครับ เริ่มที่มาตราแม่กด คำที่อยู่ในมาตราแม่กด จะเป็นคำที่มี ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี สอเสือ เป็นตัวสะกด เช่น ผลัด ราชกิจ การ์ด กฎกติกา ปรากฏ ก่ออิฐ พญาครุฑ สัตว์ประหลาด วิวัฒน์ รถไถ บทบาท ปฏิเสธ ประกาศ ยาพิษ โอกาส เรามาทบทวนความเข้าใจมาตราแม่กฎกับกิจกรรมต่อไปนี้กันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คำใดเป็นคำในมาตราแม่กฎ การ์ด เพราะมีซอโซ่เป็นตัวสะกด คำใดเป็นคำในมาตราแม่กฎ สัตว์ประหลาด เพราะมีตอเต่าและดอเด็กเป็นตัวสะกด ก่ออิฐ เพราะมีถอฐานเป็นตัวสะกด ปฏิเสธ เพราะมีทอธงเป็นตัวสะกด พญาครุฑ เพราะมีทอมณโฑเป็นตัวสะกด คำว่าการ์ด เพราะมีซอโซ่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กฎ คำต่อมาคือ สัตว์ประหลาด เพราะมีตอเต่าและดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กฎ ก่ออิฐ เพราะมีถอฐานเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กฎ ปฏิเสธ เพราะมีทอธงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กฎ คำสุดท้ายคือพญาครุฑ เพราะมีทอมณโฑเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กฎ ทำกิจกรรมในแม่กฎกันไปแล้ว เรามารู้จักแม่กบกันต่อเลยนะครับ มาตราแม่กบ คำในมาตรานี้จะมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด เช่น ทะเลสาบ คำสาป รูปภาพ ยีราฟ โชคลาภ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
รู้จักมาตราแม่กบกันแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ โดยการให้น้องๆ เลือกคำในมาตราแม่กบลงไปในช่องว่าง เพื่อให้ประโยคสมบูรณ์ คำสาป เจ้าหญิงช่วยให้เจ้าชายกบหลุดพ้นจากคำสาป รูปภาพ คุณป้านำรูปภาพมาติดที่ฝาผนัง ยีราฟมาจากทวีปแอฟริกา หมอดูบอกว่าเขาจะมีโชคลาภ ทะเลสาบเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยผืนดิน เจ้าหญิงช่วยให้เจ้าชายกบหลุดพ้นจากคำสาป คุณป้านำรูปภาพมาติดที่ฝาผนัง ยีราฟมาจากทวีปแอฟริกา หมอดูบอกว่าเขาจะมีโชคลาภ ทะเลสาบเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยผืนดิน หลังจากที่เราทำกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้ว เรามาดูมาตราสุดท้ายกันนะครับ คือ มาตราแม่กก คำในมาตราแม่กกจะเป็นคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด เช่น ผาสุก เลข สุขทุกข์ ภาค เมฆ น้องๆ ก็ได้รู้ถึงมาตราตัวสะกดครบทั้ง 5 มาตราแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ